สวัสดีครับแอดมินสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม ด่วนๆนะครับผมพี่น้องมาแล้วนะครับผมเลขหลวงปูสี่หกหนึ่งนะครับผมพี่น้องปูสี่หกหนึ่งก็ให้เลขมาแล้วนะครับผมพี่น้อง ในงวดวันที่สามสิบธันวาคมนะครับผมพี่น้องสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับผมพี่น้องสำหรับเลขปูสี่หกหนึ่งนะครับผมเนาะไก่เขามาแล้วนะครับผมงวดนี้เป็นงวดที่แปดแล้วนะครับผมเนาะพี่น้องงวดที่เก้าวันที่สามสิบธันวานะครับผมก็มาลุ้นตามต่อนะครับผมพี่น้อง ล่าสุดเนี่ยผมเลขปูสี่หกหนึ่งก็ให้มานะครับผมเป็นเลขสามตัวนะครับ สี่เจ็ดศูนย์นะครับผมพี่น้องแล้วก็สี่เจ็ดหนึ่งนะครับผมพี่น้องก็เข้าของปูอยู่นะครับผมเนาะเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับผมเนาะเข้าสองคู่เนาะพี่น้องเนาะสำหรับตัวเลขปูสี่หกหนึ่งนะครับผมเนาะตามที่แอดมินเคยนำเสนอไปนะครับผมเนาะว่าหลวงปู่เราได้นิมิตฝันนะครับผมพี่น้อง ฝันว่ามีคนเอาไหมาให้หลวงปู่นะครับผมเนาะให้ปู่เก็บรักษาไว้นะครับผมเนาะว่าจะให้อีกสามงวดว่าสั่น นะครับเนาะที่แอดมินนำเสนอไปนะครับผมเนาะก็เขามาแล้วนะครับผมสองงวดติดนะครับผม นะครับผมงวดที่สามนะครับปู่ก็ให้มาแล้วนะครับผมแอดมินก็ได้โทรถามปู่แล้วนะครับปู่ให้ตัวเลขมาแล้วนะครับผมเนาะ ครับผมพี่น้องก็มาชมเบิ่งนะครับผมเนาะว่าเลขปูสี่หกหนึ่งนะครับผมเนาะสิถืออกถือใจพี่น้องบ่นะครับผมเนาะนะครับผมก็มาชมเป็นแนวทางนะครับผมเนาะ ปูไหมานะครับผมเป็นเลขหนึ่งเก้านะครับผมพี่น้องแล้วก็ศูนย์เก้านะครับผมแล้วก็สองเก้านะครับผมพี่น้องเนาะสามคู่ปูไหมาบ่หลายนะครับผมเนาะ สำหรับที่วงกลมไว้หนึ่งเก้าคือเลขเด่นเด้อนะครับผมพี่น้องปูเน้นย้ำมานะครับเนาะนะครับผมสำหรับเลขล่างนะครับผมปูไหมาหนึ่งแปดนะครับผมพี่น้อง แล้วก็แปดสองนะครับผมพี่น้องแล้วก็แปดศูนย์นะครับผมเนาะที่วงกลมไว้หนึ่งแปดคือเลขเด่นเด้อนะครับผมพี่น้องสำหรับตัวเลขปูสี่หกหนึ่งนะครับผมในวันที่สามสิบธันวาเนาะพี่น้องเนาะครับผมสำหรับเลขสาม สามตัวนะครับผมสามคู่ปูให้มาบ่หลายนะครับผมเนาะให้มา สองเก้าหนึ่งนะครับผมหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับผมพี่น้องเก้าเก้าหนึ่งนะครับผมเนาะสำหรับตัวเลขปู สี่หกหนึ่งนะครับผมเนาะแอดมินก็นำมาเป็นแนวทางนะครับเนาะแอดมินเป็นสื่อกลางนะครับผมเนาะเลขเด็ดดีๆแอดมินก็นำมาเป็นตอนพี่ตอนน้องนะครับผมเนาะแอดมินก็มีแต่ความหักพี่หักน้องเด้อนะครับผมเนาะ ครับผมสำหรับพี่น้องท่านใดนะครับผมเนาะที่บ่สนใจกับโลกเลขปูสี่หกหนึ่งนะครับผมก็กดเลื่อนผ่านได้นะครับผมบ่ว่ากันนะครับผมพี่น้องเนาะนะครับผมสำหรับพี่น้องท่านใดนะครับผมเนาะที่ชอบกับตัวเลขปูสี่หกหนึ่งนะครับผมเนาะก็แคปหน้าจอไว้นะครับผมเนาะแอดมินบ่ว่านะครับแคปไปเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อสีมีโชคเพื่อสีมีลาภนะครับผมเนาะถือลอตเตอรี่นะครับผมกับปูสี่หกหนึ่งนะครับเนาะเดี๋ยวถือรางวัลใหญ่นะครับผมพี่น้อง ครับผมพี่น้องกะ ก็ขอให้พี่น้องนะครับผมเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมครับผมพี่น้องที่เขามารับชมแล้วก็ฝากในเด้อนะครับผมพี่น้องฝากกดติดตามนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนในแอดมินในเด้อนะครับผมเนาะเพื่อพี่น้องสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมสำหรับวันนี้แอดมินขอพี่น้องนะครับผมอยู่ดีมีแห้งนะครับผมโชคดีมีความสุขทุกท่านเด้อนะครับผมมีเงินทองใส่บ่ขาดมือทุกท่านครับผมสวัสดีครับ